เวียร์อัปเดตชีวิตพ่อลูกอ่อน แต่วิกกี้ชวนหลุดโฟกัสจุดนี้สามีฉันแซ่บ อีกหนึ่งคู่รักที่แต่งงานใช้ชีวิตคู่ครอบครัวอย่างแฮปปี้ลงตัวสุดๆสำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศและภรรยาวิกกี้ โดยเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักของพวกเขาพร้อมลูกสาวตัวน้อยน้องวีลิน นับว่าคู่นี้เป็นรักแท้ที่สาววิกกี้เผยว่ารักแท้มีอยู่จริง สามีบอกว่ารักที่สุด ท่ามกลางแฟนคลับกระชุ่มกระชวยหัวใจไปด้วย ล่าสุดป๊าเวียร์อัปเดตชีวิตพ่อลูกอ่อนลงอินสตาแกรมอุ้มลูกอยู่พร้อมแคปชั่นบอกว่าป๊ารักมีกับวิลินมากๆนะ รู้และเห็นความรักของแม่ที่มีต่อลูก อดหลับอดนอนให้นมดูแลใกล้ชิดตลอดเวลา ป๊าอยู่ใกล้ๆคอยช่วยหยิบจับนู่นนี่ให้ ลูกร้องก็ช่วยกันหาสาเหตุ พยายามใจเย็นฮ่าๆแต่บอกเลยว่าใหม่กันมากๆทั้งคู่ แต่ความรักของเราจะทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นเสมอ รักมีครับ ตัวตึงของครอบครัว ตัววอ แต่งานนี้สาววิกกี้ชวนหลุดโฟกัส คอมเมนต์บอกว่า รักคุณและลูกมากที่สุดครับ ขอบคุณนะคะ ปร.หยดน้ำที่แผ่นหลังนั้น พ่อฉัน เซซี่ตัสหลอด คิคิ ทำเอาแฟนคลับเข้ามาแซวต่อจำนวนมากเลยทีเดียว